สวัสดีครับ <laughs> มาเจอกันอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว
โอ้ถอยรถสวัสดีค่ะถอยรถยังไงเกือบชนจานเหลาเลยนี่โอ้
ถอยรถแกล้งพี่เหลา
นี่เลยคุณเช่น
จ้า
สวัสดีครับ
เป็นแม่ครัวให้หน่อย
เฮ้ยทำอะไร
ช่วยเราน้อยทำกับข้าวหน่อยดิ
เฮ้ยได้ได้ได้
อ่ะจัดจัดจัด
ถ่ายคลิปหน่อย <laughs>
จัดเลยจัดเลย
ฮะ น้ำกินหมด ขึ้นไปไหนนี่
สวัสดีสวัสดีค่ะ
เอาไปหยอดตรงนั้นเด้อ
วุ้นมา
เอาไปส่งมัน
วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาแล้วนี่
พี่ตินมาจากไหน
ฮะ
มาจากบ้านเลยบ่
นี่กับข้าวโอ้มาจากในบ้านเลย
เฮ้ย
บ้านกวดนะ พี่ตินบอกว่าให้บุญเส้นเป็นแม่ครัวเออเอาละเด้อบัดนี้ อยู่บ้านยังไม่ทำให้ผมกินเลยครับ
โอ้เอาคลิปหน่อยตัว
จะมาทำให้ทีมงานโทรหนึ่งกินนี่มันยังไงยังไงอยู่นั่นนี่
ซื้อ วันนี้ไม่ได้ซื้อขนมมาฝากแต่ซื้อผลไม้มาฝาก แตงโมแล้วก็ข้าวโพดต้ม
กี่บาทเหรอ ห้าบาทดิ
ครับแกลลอนห้าบาท
นี่สองถังอ่ะ
ครับ
เต็มเลยนะ
ครับก็พี่ผมหยอด
จริงป่ะ
ครับ
อะไรห้าบาท
เราว่าห้าบาทเต็มเลย
อะไรห้าบาทน้ำแข็งนะ
สองถัง น้ำ
น้ำยุ่ใส
เอาเผื่อไป
โอ้น้ำกด
เผื่อมันไม่กิน
อ๋อกดเอาเหรอ
นี่
กดตู้
ได้สองถังไหมห้าบาทไหม
ก็ถือแผล
ยังว่า
ให้พี่เหลาไปกดน้ำบ่
เย็นด้วย อืม
พี่ตีนวุ้นเมื่อวานวุ้นอยากกินขนมหมกมากเลยแล้ววุ้นก็เลยทำแล้ววุ้นจะเอามาให้พี่ตีนชิมว่ามันจะอร่อยไหมวุ้น
อ๋อ
อะไร
ทำเอง พี่ตีนพี่ตีนชิม
อะไร
ขนมหมกทำเอง
มันคืออะไร บอกอะไร
ขนมหมกไส้เออไส้ถั่วเหลืองแล้วเป็นสาคูข้างในเคยกินไหม
นี่นะ
เคยกินแต่แป้งบ่
เคยอยู่
เดี๋ยวให้พี่ตีนชิมไม่นานหลายปีแล้วที่ไม่เคยทำก็เลยจะให้จะให้ชิมดูว่าฝีมือวุ้นไหม
นี่ เฮ้ย สาคูมันไม่สุกได้นี่
ไม่เขาเอาแบบนี้กินดูก่อนสุกเขาเรียกว่าตากบ
นี่แม่ นี่
ใช่
<laughs>
กินก่อน เป็นยังไง
อืม
มันไปวัดได้ไหม
อร่อย
เอาจริงๆบอก
หวานหวาน อืม ไปขายได้เลยดิ
จริงนะโอ้ยดีใจ
ทำไปขายเลย
เออเสียตินการันตี
รายได้พิเศษ
ความ
พอดี
ความอร่อย
พอดีอยากกินก็เลยทำนะคะทำมาแล้วก็ เอามาผัด
ทำอะไรกินพี่ตินโอ้มีหมูบดรสผัดกะเพราแน่นอนเลย
ผัดคะน้า ข้าวมันพอแล้วนะ
คะน้าบ่
อืม อืม
ตีแม่จ่อจ่อพูดวี
หมูบด
กระจอดได้นั่งกับพอดีเลยนะ
กะเพรา
ผัดผัดผัก ผัดผักใส่ไข่ดิ
เรามาโดนจังหวะจะพักเที่ยงพอดีนะครับผมที่ทีมงานโทหนึ่ง
จานเราจะไปซื้อน้ำแล้วค่ะตอนนี้
บ่อดินก็ยังอยู่ที่เดิมครับ
ได้ขายบ่โหลด ได้ละติเขาเมาเมื่อใด
เขาเอาเลย
หุย
เจ็ดแสน
ฮะ
เจ็ดแสน
ป้าเจ้าคือขายได้แพงแท้
แต่ว่า เขาให้จัดไฟแนนซ์
จัดไฟแนนซ์เอา
เงินเขาไม่ถึง
จัดไฟแนนซ์หรอไฟแนนซ์มันต้องมาเสียให้เฮาแม่นบ่นี่จังไหนบ่เข้าใจวุ้นบ่ฮู้จัก
จะเอาไฟแนนซ์สี่แสนไงเขามีสามแสนเอาไฟแนนซ์สี่แสน
อ๋อ โอ้
อืม โอ้ได้เจ็ดแสนถือว่าได้ได้เดือนราคาด้วยเนาะ
ได้แล้ว
วุ้นว่าได้หลาย
เนาะ รถคันนี้ซื้อมาแปดแสนอ่ะ
จักปีบัดนี้
สี่ปีแล้ว
ได้เบิดได้ทุนแล้ววะ
หืม
น้องส้มจะจากทีมงานโทรหนึ่งไปแล้วครับ <laughs>
แต่วุ้นชอบนะ
หืม
อ้าวขบวนรถตัดอ้อยครับโอ้
วุ้น
ขบวนรถตัดอ้อย
วุ้นรถพ่วงงาม
ทีมงานรถไอ้หนุ่มตัดอ้อยครับวิ่งผ่าน เอฟ ซีสองคน
ของอ่ะ ไอของไอ้ร้านเนี่ยเก็บหมวนอ่ะ
เป็นหยัง
รถตัดอ้อยนี่นะ
เนี่ย เนี่ยอืม
อ๋อนี่นะ
อืมเก็บหมวนซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย
อ๋อ ครับ มีพ่วงด้วยครับ อ้าวก็ดูกันคร่าวๆครับนี่แหละบรรยากาศวันนี้ดูกันเท่านี้พอ
เมื่อวานได้ไปงานบุญไหม
ที่ไหน
เฮ้ยไม่ได้ไปเขาแจ้งมาว่ารถมันน้อยไม่ต้องมาหรอกพี่รองานหน้าดีกว่า
บ่ รถมันน้อย
ก็เลยโอนตังไปช่วย
อืม
เขาสิลอกเบิดหนีเลยบ่นี่
อืมเอาแค่บางๆมา
อ๋อ
นี่เอาไปใส่รถคันไหนนี่
ของรถผมผมถอดออกมา
พอทำไม
ถอดมาจะเอาไอ้ตัวนี้ไป ไปติดแปะสติกเกอร์ใหม่มันจางมันจืด
อืม
นานหลายปีแล้ว เจ็ดแปดปีได้ที่อยู่เมืองไทยนะ
เอาเจ้าของเด็ดถังแก๊สมาตอนใดอีก ของเด็ดมาตอนใดอีกนี่ ว่าหันนะ สโลเสเลเนาะ
แล้วมาจากไหน
ซื้อ
ซื้อ
อยู่ไหน
มันชอบซื้อมันซื้อตลอด
ก็ไปถ่ายคลิปเขาซื้อกับทีมงาน
อืม
ใช้งานได้จริง
ใครสนใจสั่ง
กี่บาทนะ
ห้าร้อยบาทเอาไหม
ซื้อได้
อืม
เอาติดรถไว้
เอาใส่ตรงไหนอ่ะ มันติดรถมาจากญี่ปุ่นเหรอ
ห้าร้อย
ใช่
ใช่
อ
ทางนือก
ม
ยิ่งคิดเลยเดนี่
เนี่ย
แมน โปะชึงเลยแล้ว
ว่าจะเอาทำรีวิวเปิดดูว่ามันใช้งานได้จริง
ต้องติดแมคโครเลย
เท่ได้แล้ว
อืม
<laughs> เอาเอาไป เอาแต่ทุนเนี่ย
ห้าร้อยนะ
<laughs> ครับ
จานไทย
ซื้อมาใส่อะไร
ฮะ ของผมนะ
ตีน่ะมันชอบซื้อมาแต่งหน้ารถ
ผมก็จะเอามาใส่
ไปใส่ข้างหน้ารถแล้วก็ข้างๆ
ก็คือ มันมีสองถังที่อยู่กับกันชนผมมันไม่มีมันถูกเปิดออกแล้ว
อืม
ก็จะเอาตัวนี้ไปใส่
อืม
ตัวนั้น
แต่มันยังใหม่ดีเนาะ
ไหมก็ใช้งานได้
ก็มัน
เออ
จริง
ติดมาในรถ
ไม่กิ๊กเลยไหม
ของผมนะเคยเคยหลุดจากกันชนแล้วเหยียบทั้งล้อหน้าล้อหลังแบนแต่แต่เลย
บ
เอา
แบนแต่แต่แต่ตัวนี้ชุดนี้ดีลองดึงสลักดูปั๊บ แล้วก็บีบพอบีบปุ๊บพองขึ้นมาอยู่ท่าเดิมแล้วแล้วไอ้สเปรย์ที่อยู่ข้างในก็พุ่งออกมา
อืม
ใช้ได้เฉยเลยผมก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะมันสุดยอดเลย
มันไม่ระเบิดบ่
ไม่ระเบิด
โอ้
แบนเลยนะพี่ติน
อืม โอ้ยังใหม่เลยอ่ะ
ติดไมโครไว้นี่เหมาะ
มันติดรถคันไหนมาเนี่ย
ติดมารถทุกคันที่มาจากนอก
รถทุกคันที่มาจากนอก
จะมีหนึ่งถัง
อยู่ในหัวเก๋ง
ครับ
อืม แสดงว่าบางคันไม่มีเขาถอดออก
คือมาจากญี่ปุ่นมีทุกคันแต่มาถึงเมืองไทยแล้ว
อืม อืม
แล้วแต่เขาจะเอา
ช่าง สร้างขึ้นมาคนเฮ็ดจังซี่เขาก็เอาออกเบิดนั่นแหละ
อืม
ของดีเนาะ
เดี๋ยวมันใช้ยังไงวะเนี่ย
ดึงสลักปั๊บ
ดึงตัวนี้ออกแล้วก็บีบเลย
ครับ ใช่
อืม มันดับรถไม่ได้ไหมทั้งคันเลย
ดับได้ ก็ตามขนาดของมันนี่แหละ เอาแล้วครับสงสัยแล้วครับ
มันเป็นอะไรอะปะถัง
<laughs>
พลาสติกพลาสติก
บาง เฮ้ยไม่ใช่พลาสติกเหมือนเหมือนไอ้โลปิเนียม
อลูมิเนียม
ครับนี่แบบนี้เลยแบบแบบฝามันเลย
อืมอลูมิเนียม
บางถังก็จะเป็นสีชมพูบางถังก็เป็นสีขาว
อื
ผมเคยเปิดเล่นดู
ม นี่
ครับ
อ๋อ
พ่นไปนี่เป็นสีชมพูเต็ม
ต้องเขย่าไหม
เฮ้ยไม่ต้อง ถ้าเอาเอาตั้งไว้นานหลายวัน
อืม
หนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งเขาให้คว่ำ
อืม
คว่ำแล้วก็หงาย
หกสิบต้องวางไว้งี้ป่ะ
ใช่ปกติมันนอนอยู่หลังแคบ
อืม
บางรุ่นก็จะอยู่ข้างเบาะ
แล้วตัวนี้ของนอกไหมเนี่ย
ของนอก
นี่
ก็ชุดนี้หมื่นแปดนี่ผมถอดฝาหน้า
แพงคักแพงแน่เนาะ
ไอ้ฝาครอบแล้วก็เอาตัวนี้มา ไอ้ไอ้ชุดที่ติดกับรถก็ยังอยู่
อืม นี่นะหมื่นแปด
ใช่
วุ้นจนบอกว่าเอาแบบไปให้ช่างทำมันจะหมดถึงหมื่นไหม
ไอ้ดาวนี่มาจากญี่ปุ่นป่ะ
ดาวจากญี่ปุ่นเลย
อ๋อมันเปะ สาม เอ็ม มาตัวนี้ โน
มันจางแล้วก็เลยว่าจะเอาไปทำใหม่
อืม
เอาดูกันเท่านี้ครับ
โหลครับ